ฝากติดตามเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ไลฟ์สดวันละหนึ่งร้อยบาท วันนี้ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแฟนๆที่มอบให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณทีมงานผู้จัดงาน
แข็งแรงนะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ
ว้าว้า
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ ร่ำรวยเงินทอง
สุดยอดมาก
ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ
บาดไหวกะครับ
คิดเงินขอให้เป็นเงินครับผมคิดทองขอให้เป็นทอง
สวัสดีค่ะ
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขสุขคน อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ฤดูกาลปีใหม่แล้ว สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งไหนที่ผิดหวัง
พี่กระชุ่มกระชวยเนาะเดี๋ยวจะไปดมเกย์อีก
ปีเก่า ปีใหม่แล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองกันสุขสุขคน มีแต่โชคมีแต่ลาภ
น้ำเขาอยู่หรอกแต่ว่าบ่ไหวแล้วขาบ่ไหว อยากว่าน้ำเขาอยู่แต่ว่าขา
กับน้ำใจไมตรี มิตรภาพที่ดีงามจากแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ำคืนนี้เราจะจดจำไว้ตลอดกาล ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีครับผม
เด็กน้อยเขากับพ่อนได้อยู่เด้
บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกการแสดงคำพูดใดวาจาใดครับไม่เหมาะสมต้องขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้ท้ายสุดนี้ทีมงานทุกศิลปินของเราเข้ามา
เด็กน้อยเขากับพ่อนได้อยู่เด้ อย่ามืออื่นดูไหลเด้อ อย่ามืออื่นดูไหล โอ้หมานอยู่ตัวน่ะ
นี่แหละเบิ่งขึ้นเลยสักนิด ไปเอิญคนในร้อยยี่สิบบาท แต่ค่าการเต้น
หยุดเลย หยุด หยุดเลย หยุดเลย
มื่อนี้บ่เอาพระเอกค่ะมื่อนี้บ่เอาพระเอก
เอาไปจ้า เอาไปจ้า
มื่อนี้บ่เอา
บ่
หลักหลักพระเอกก่อนหลักค่าตัว
หยุดเลยหยุดเลย
มื่อนี้บ่รักค่าตัวพระเอกด้วยค่ะ
ป้าลักพาตัวพระเอกเขาลงเวทีเลยไหม
มื่อนี้บ่รักมื่อนี้บ่รักไปทั้งคน
เอา <laughs> เออลงไปแล้วเออลงไปแล้ว
ยกเรื่องรักค่าตัวพระเอกก่อน
ลักพาตัวพระเอกตลอด
เอฟ ซี เพิ่นหลายหลายบ่รักค่าตัวดอกมื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นหลายแฮง
<laughs> คนสวย
เจอกันสามห่วงเด้อ
<laughs> แม่นจ้า ออฟหรอสั้น
ถ้าไม่มีรูปคู่กับน้องหญิงเดี๋ยวที่บ้านไม่เชื่อนะคะ ผมอยู่จนเต้ยลาเลยนะครับที่รัก พ่อมาจริงๆนะแม่จ๋าพ่ออยู่จนเต้ยลาเลย
บูย ปาด เออ บ่ทันแล้วอยู่
กาแฟปันแยกน้ำ
เออ เออ
แม่กาโมบอกแล้ว พ่อพ่อแม่ลองแล้ว
บูย
แม่แม่ทุกว่าโลนะแม่อยู่
<laughs>
เจ้าจะไปใช้ ตลาด
ตลาดใด <laughs> มื้อไปพ้อกันอยู่ตลาดอาม่าคลองเจ็ดค่ะ
อ๋อโทรศัพท์ใครคะน้องเก็บได้
อืม
น้อง พ่ออยากได้แบบนี้คือบอกพ่ออยากได้แบบนี้หน่อย
เอ้า มาอยู่ติจ้า มาอยู่ติจ้า โอ้ผมก็เห็น ต่อ แม่นบ่จ้ะ มาหาสะกิดกันได้จังไดเนาะ สิมาหาสะกิดกันได้จังได โอ้ย
เขาเมา เขาเมาก็ใจอยู่ที่เอาละซอง
<laughs> โอ้อุ๋งอิ๋งป๊าดบ่เคยเห็นพ่อเอกมาจักเที่ยแหม โอ้ ป๊าด
ตอกในบ้านครบแปดได้เจ้าต้องตอกในครบแปด
โอเคโอเค อ่าคุณมาโลกไอ คอฟฟี่ คอฟฟี่
โต๊ะมาพันเอฟซี
คอฟฟี่
พันเอฟซี
เอฟฟี่บ้านแยกน้ำ
ปั่นแยกน้ำกินกับหวานเลย
บีอ่านโพสต์อันนั่นล่ะบีจะค่อยรู้ว่า อ๋อ อันปั้นแยกน้ำแปลว่าอิหยัง
เราไปเถียงกับเขาอยู่ดิในร้าน
ไอ้เถียงมาเล็บหน้าด้วย
จะบอกฟัง
แม่หน่อยสั่งมาแบบนี้ผมต้องสั่งอะไร
ผมบอกเอากาแฟ เอากาแฟปั่นแยกน้ำ เขาหัวเราะ เขาหัวเต็มเลยนะ เลยงงไง เขาหัวเอียง เขาก็เลยบอกว่าไม่มีไม่มีค่ะมีแต่กาแฟเย็นแยกได้อยู่ไม่ใช่ดูดิเอาแค่เขาดูนี่เขาสั่งมาอย่างนี้
ไม่ตอนนั้นไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม พี่หมอนอิงรู้แล้วว่าพ่อวุฒิน่ะจะไปสั่งให้
กาแฟปั่นแยกน้ำ
เถียงเขาอีกเนี่ย
แม่หน่อยเอาแบบปั่นแยกน้ำ
ปั่นแยกน้ำ
แม่หน่อยก็พิมพ์เลยโอเคปั่นแยกน้ำ แม่แก้มไหมวะมันก็ได้แม่หมอนทำปั่นแยกน้ำก็ได้ มาลาลายอแม่หน่อยนะเขา
<laughs>
ตั้งใจเลยคือเขาโม่ไหมกาแฟที่เคยมานั่ง
จะได้ว่าเอ๊ะ
ปั่นเรามันแยกน้ำเนี่ย มันนั่งคิดเนี่ยแต่แรกว่าคิดเลยนะแยกน้ำมันมีจริง
ว้าว
ไอ้ไอ้เนี่ย
แม่หน่อยนะ พ่อวุฒิ
โอ้ผู้สาวกินมือกลองแหม เบย โอ้ โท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  โอ้ เว้อ
เอาทวนเพิ่นไปน้ำมือน่ะ ทวนรับไปน้ำ
เว้อ มื้ออื่นไปพ้อกันอยู่ตลาดอาม่าพันสุขคลองเจ็ดค่ะ
ไปแล้ว ไทยไทย เอาแม่จากไทยนะ คุณอาคิ้วออกคืน แม่ดอกพ่อต้อง
<laughs> บ่ได้นอนซั้น อุ๋งอิ๋งมาหลายมื้อโพด ช่วงนี้พ่อบ่ได้นอนเลยซั้น <laughs> แม่น้อยเอิ้นบีกินกาแฟอยู่ อั่นแม่บีมากินกาแฟซั้น เบิดแล้วจ้ะ เลาเอิ้นบีแต่วันพู้นล่ะแยกน้ำไว้ แม่นจ้ะกาแฟปั่นแยกน้ำ มันบ่ปั่นบีก็เลยบ่กิน
โอ้ยเปิดมากับพ่อโลด อันนั้นอันที่เขาว่าเงินในบัญชีพี่หมอนอิงน่ะ เงินในบัญชีพี่หมอนอิง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ